จะจะสีแล้วว่าอะไรดีคะ
โอ้โห โอ้โห เต้นใหญ่เลย เร็ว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 
เขาชอบอยู่นะกล้องอ่ะ
ใช่ไหมโอ้โชว์ใหญ่เลย โชว์ใหญ่เลย
เอาขี่ขี่แม่นวลดิไหนแม่นวลอยู่ไหนขี่แม่นวลดิเอาขี่แม่นวลหน่อยเรียกแม่นวลมาขี่หน่อยแม่นวลขอขี่หน่อยเอาขี่แม่นวลลูก
โชว์ใหญ่เลย โอ้โน่นโน่นน่ะ
เอาขี่แม่นวลเลยขี่แม่นวลเอาไปถ่ายไปถ่ายไปถ่าย
เดี๋ยวแม่ตามไปดูสิ ตามไปดูองศาดิ ขออนุญาตนะ
เอาขี่แม่นวลหอมแม่นวลด้วย
ไหนดู
แต่ก่อนนี้ยิ่งกว่านี้อีกเนาะ
ลูกหอมแม่นวลด้วย
โอ้ยดูที่ละยายนี่แหละ นี่แหละ โอลิฟเห็นอย่างนี้แหละ โอ้โหนู่นน่ะ
หอมแม่นวลด้วยหอมด้วย
เก่งจังเลยลูกเก่ง
กอดด้วยกอดด้วยกอด
น่ะ
จังเลย
ด้วย
น่ะน่ะ
ค่ะ
แต่หมาเขาก็น่ารักนู่นน่ะ ถ้าโอลิฟอยากขี่ไหม
เป็นอะไรหนุ่ม
แต่อย่าเลย แม่ว่าอย่าเสี่ยง
อืม
ฮะอันนี้องศามาขี่เลย
อืม
โอลิฟถึงก็เดินมาดูเลย โอลิฟถึงก็เดินมาดูเลยเห็นไหมน้อง.